สวัสดีครับ วันนี้ Farm Life Channel นะครับ มา unbox นะครับกรงหนูแฮมสเตอร์นะครับ วันนี้เป็นกรงขนาด หกสิบเซนติเมตรนะครับ กว้าง สามสิบห้า แล้วก็สูงอีก สามสิบ เซนครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมสั่งใน Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การติดต่อ ร้านค้าไว้ให้นะครับ วันนี้ก็มา unbox ให้ดูนะครับ วันนี้สั่งไปเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวชั้นลอยกับวงล้อที่ให้วิ่งเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ สีขาวสลับเขียวมิ้นท์นะครับที่สั่งมา พอเราแกะออกมาแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ถาดรองนะครับ จะเป็นขอบสูงนะครับ แล้วก็มีตะแกรงกรงมานะครับ เราก็จัดเข้ามุมให้เรียบร้อยนะครับ ตามที่มันมีล็อกไว้ให้นะครับ แล้วก็ภายในกรงนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่ให้มาด้วยนะครับ ภายในกล่องเลยนะครับ ก็แกะดูนะครับ ก็จะมีชั้นลอยนะครับ มีชั้นลอยแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัววงล้อนะครับ มาให้นะครับ ในเซตเลยนะครับ ซื้อครั้งเดียวก็คือได้ครบเลย มีขวดน้ำด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็แกะออกมานะครับ แล้วก็เริ่มมาทำการประกอบนะครับ ซึ่งเขาก็จะมี ตัว แผ่นพับมาให้ว่าวิธีประกอบ ทำอย่างไรนะครับ ก็จะต่อเหมือนจิ๊กซอว์เลยนะครับ สำหรับตัวชั้นลอยนะครับ แล้วก็ ตัวบ้านที่ให้มานะครับ อันนี้เป็นตัวบ้านนะครับ น้องๆก็แกะออกมาดูนะครับ แล้วก็ดูตามแผ่นพับที่ให้มานะครับ ก็จะมีว่าหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็ต่อเข้าตามหมายเลขเลยนะครับ เป็นเหมือนจิ๊กซอว์มาประกบกันนะครับ แล้วเขาก็จะประกอบขึ้นมาให้เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์สวยงามนะครับ เป็นบ้านหนูแฮมสเตอร์นะครับ ก็เป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ ใน Shopee นะครับ ก็จะมีหลายสีนะครับ ในร้านที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็จะมีหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีพีชนะครับ สีแดงดำนะครับ สีขาวเทาขาวดำนะครับ ไปเลือกดูกันได้นะครับ เราก็ประกอบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตาม วิธีการประกอบที่เขาให้มานะครับ ก็จะเสร็จสมบูรณ์เป็นบ้านนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็มาประกอบพวก ชั้นลอยนะครับ ก็จะได้ตัวชั้นลอยแล้วก็บ้านนะครับ ไว้ให้เจ้าแฮมสเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งชั้นลอยนี้นะครับ ตามตามรูปตัวอย่างก็คือจะวางไว้ข้างบนนะครับ หรือว่าใครที่อยากจัดมุมในกรงแบบไหนก็สามารถที่จะไป adapt เปลี่ยนได้เลยนะครับ หรือว่าจะซื้ออุปกรณ์ น่ารักน่ารักเพิ่มเติมนะครับ เป็นของตกแต่งอื่นๆก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะครับ สามารถ ดี ไอ วาย เพิ่มเติมได้เลยนะครับ อันนี้ก็สำเร็จเสร็จสรรพนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ สำหรับแฮมสเตอร์เนาะ แล้วก็เจ้าตัวชั้นลอยที่ว่านะครับ ก็ประกอบ ให้เข้ามุมก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่าพอประกอบเสร็จแล้วนะครับ เอามาเข้าในกรงนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ วงล้อนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ เสียงเงียบนะครับ ไม่มีเสียงเลยนะครับ วิ่งได้ทั้งคืนนะครับ อยู่ในหอนี่สบายเลย มีขวดน้ำให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ เอามาลองนะครับ เจ้าแฮมสเตอร์นะครับ อของเราเองนะครับ ตัวนี้ก็เอามาลองนะครับ ว่า กำลังสำรวจบ้านใหม่อยู่นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราก็สามารถจัดเพิ่มเติมได้นะครับ เอาของเล่นนะครับ ที่ลับฟันหรือว่าของเล่นอื่นๆนะครับ เอาใส่ไว้ให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มาแกะกล่องให้ดูนะครับ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจหากรงหนูแฮมสเตอร์ไจแอนท์นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าชอบสีสันแบบไหนนะครับ ก็เลือกขนาดให้ใหญ่ๆหน่อยนะครับ สำหรับแฮมสเตอร์ไจแอนท์นะครับ ถ้า มีเรื่องจำกัดในพื้นที่ก็อย่าลืม ตัววงล้อสำหรับวิ่งนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เขาได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ไม่เครียดด้วยนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่แคบๆมากก็อาจจะมีความเครียดได้นะครับ ฉะนั้นแล้วตัว ตัววงล้อที่ไว้ให้วิ่งก็สำคัญมากเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มี คลิปการ unbox ดีๆมาฝากนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามช่อง Farm Life Channel ด้วยนะครับ จะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงดีๆออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะแปะลิงก์การติดต่อนะครับสำหรับ ร้านนะครับที่ผมไปซื้อกรงหนูแฮมสเตอร์ ตัวนี้มานะครับ เผื่อท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สามารถเข้าไปเลือกชม กันได้นะครับ แล้วก็สั่งซื้อนะครับ แม่ค้าส่งไวมากนะครับ อันนี้ผมสั่งวันเดียวนะครับ อีกวันหนึ่งก็ส่งของมานะครับ ส่งเร็วทันใจมากเลยนะครับ แล้วก็ ขนส่งดีนะครับ ไม่มีการแตกหักเสียหายใดๆนะครับ ก็เลยวันนี้ทำคลิปมาฝากนะครับ เพื่อนๆน้องๆที่สนใจในการเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็น แต่ละ part แต่ละ part เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับ เป็นสาระดีๆเอามาฝากกันไว้นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับ สำหรับท้ายนี้นะครับก็นี่นะครับเป็นร้านที่ผมซื้อมานะครับ Petland jj นะครับ สามารถ search เข้าไปดูได้ใน Shopee หรือว่า Facebook Page ก็ได้นะครับ ก็จะมีสินค้ามากมายเลยนะครับ นี่ที่ผมไปซื้อมานะครับ จะจะเป็นตัวกรงครบเซตเลยนะครับ ผมซื้อมาในราคา เก้าร้อย บาทนะครับ ก็มีค่าส่งอีกนะครับ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ขนส่งไวมากนะครับ สั่งไปวันเดียวก็แม่ค้าจะส่งมาให้ไวมากนะครับ ถามอะไรก็ตอบหมดเลยนะครับ แม่ค้าใจดีนะครับ ท่านใดที่สนใจกรงหรือว่าสินค้าอื่นๆ ของแฮมสเตอร์หรือว่าสัตว์พันธุ์แท้ก็เข้าไปดูได้ในแฟนเพจ Petland jj หรือว่า Shopee นะครับ ติดตามกัน ไปได้เลยนะครับ ผมก็มารีวิวตามที่ผมซื้อมาจริงๆนะครับ ไม่ได้มาโฆษณาร้านให้แม่ค้าแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาจากร้านนี้จริงๆก็เลยมารีวิวนะครับ ถ้าแม่ค้าจะใจดีสปอนเซอร์ก็ยินดีนะครับ นะครับ มีกรงหลายรูปแบบเลยนะครับ ที่ผมกดเข้าไปดูนะครับ ก็มีทั้งกรงเปล่านะครับ แล้วก็พวกที่อุปกรณ์แยกอื่นๆก็มีนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะครับอยู่กับคลินิกหมอเอสรักษาสัตว์นะครับก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันหลังนะครับนานาสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับ